เตยหอมมีประโยชน์มากมาย ช่วยลดความกระหายน้ำ ทำให้รู้สึกสดชื่น การต้มต้นหรือรากเตยหอมดื่มช่วยขับปัสสาวะ และรากและใบก็ยังมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด จึงสามารถเป็นทางเลือกเสริมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานได้ ช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาท มีรสหวานเย็น ช่วยดับร้อนในกระหายน้ำ สามารถใช้ใบเตยปั่นสด แล้วพอกหน้าเพื่อบำรุงผิวให้สดใสได้ และยังนำใบเตยสดมาตำพอกบริเวณที่เป็นโรคหัด จะช่วยล้างพิษและไวรัสบนผิวหนังได้ และใบเตยสับละเอียด ผสมกับน้ำมันมะพร้าว มาทาบริเวณที่ปวด ก็สามารถลดอาการปวดได้ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ ควรล้างใบเตยให้สะอาดทุกครั้งใช้ และในการดื่มน้ำใบเตยในปริมาณมาก อาจเกิดผลเสียต่อไตในบางกรณี สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพรใบเตยนี้